นะครับการทำงานถ้าเกิดเป็นแผนผังง่ายๆก็คือมันมีธาตุรู้อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัววัตถุมีตัวตาแล้วก็ตัวไฟล์ภาพ ตัวไฟล์ภาพตัวนี้คือวิญญาณขันธ์นะครับ อันนี้คือกระบวนการของวิญญาณขันธ์ทำงานฝั่งเกิดนะครับแล้วก็ธาตุรู้ก็รู้ ว่าวิญญาณขันธ์ทำงานฝั่งเกิดแบบนี้ กรณีวิญญาณขันธ์ฝั่งดับนะฮะตัววัตถุนะสมมติว่าตัวแจกันเนี่ย มันมีตั้งอยู่ตรงนี้ มันมีอยู่ใช่ไหม ตอนคุณหลับเนี่ยไอตัววัตถุยังอยู่ไหม ก็แสดงว่าตัวเนี้ย มัน มันมีของมันอยู่ แต่ตัวที่มันดับก็คือวิญญาณขันธ์ใช่ไหมฮะ รูปตัวนี้ยังไม่ดับยังไม่ถึงเวลาดับ แต่ตาที่เราไม่ได้ไปมองเนี่ยนะที่เราไม่ไม่มีผัสสะก็คือเรียกว่าการกระทบอ่ะ ตาเราไม่ไปเห็นรูปมันก็ไม่มีการกระทบมันก็เลยไม่มีไม่มี สิ่งที่ว่าวิญญาณขันธ์ที่เรียกว่า จักษุวิญญาณ จะเห็นว่าธาตุรู้ทำงานตลอดเห็นไหมทั้งฝั่งฝั่งเกิดฝั่งนี้กับฝั่งดับฝั่งนี้ ถ้าทำงานตลอดก็คุณรู้ไงรู้ว่าไม่มีภาพ แค่สังเกตเท่านี้เองจะง่ายนะครับส่วนการทำงานช่องทางอื่นตาหูจมูกลิ้นกาย นะก็คือห้าประตูเนี่ยก็จะส่งรูปมาทางมโนเป็นความคิด เวลาคุณมองทุเรียนตะเกียนะเกิดความชอบไม่ชอบเนี่ยมันจะมามโนมโนจะมีอะไรสัญญาว่าอ๋อนี่ทุเรียน สังขารโอ้ยน้ำลายไหลอะไรเงี้ยเวทนาคือสุขทุกข์อะไรเงี้ย คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งมโนที่คุณมองปุ๊บมันจะเกิดมโน แล้วตัวธาตุรู้เขาจะรู้กระบวนการของมโนด้วยเขาไม่ได้รู้ฝั่งของไอ้ตัว ห้าประตูแรกอย่างเดียวประตูหกเขาก็รู้ แต่ประตูหกมันยากเพราะว่ามันมีเรื่องราวเยอะ บางคนบางคน มีอาการท้ออย่างเงี้ย ท้อปุ๊บตัวนี้เป็นอะไรฮะ เป็น ฝั่งมโน แล้วธาตุรู้ถ้าธาตุรู้เขาไม่รู้นะ เขาคิดว่าตัวเองท้อนะว่ามันยากจังเลยหรืออะไรปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ ธาตุรู้เกิดอวิชชา ว่ามันไม่ใช่มันไม่ไม่ได้มองว่าเป็นแค่อาการ ของมโนมันทำงานไง ผมถึงว่าเนี่ยมโนมันยากเพราะมันมีมันมีอะไรอีกฮะนอกจากท้อสงสัยแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก อย่างเช่นที่เมื่อเมื่ออย่างพี่ชี้พี่พี่ถามผมมาเมื่อเช้าอะไรเนี่ย ตัวที่พี่ถามอะ อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง เอ๊ะเราจะทำไงให้มันยาวนานอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยทั้งนั้นแหละ ถูกไหม มันมันใช่มโนไหม เพราะท่านรู้มันเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณจับมันได้นะมันจะเร็ว คุณไม่จำเป็นต้องไปหาตัวนี้ นะเดี๋ยวผมบอกเทคนิคนะอันนี้เทคนิคขั้นสุดยอดเลยนะ บอกเฉพาะที่นี่นะ คือคนเนี่ยเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าจะต้องไปหาไอ้ธาตุรู้ถูกป่ะ ว่าเอ๊ะทำไมมันรู้สึกมันไม่ใจไม่ว่างไม่อะไรไม่ต้องไปหามันจัดการตัวนี้ มันบอกยากจังเลยไอ้เนี่ยยากจังเลย มันบอกท้อจังเลยเนี่ยท้อจังเลยคุณจะกัดจัดการตรงนี้เท่านั้นเอง มันปรุงอะไรเนี่ยนะปรุงว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงต่อให้ธาตุรู้เสถียรเนี่ยก็ตัวนี้แหละ พอธาตุนี้ไอ้ตัวนี้โดนกระจัดกำจัดปุ๊บตัวนี้จะสว่างสวายเหมือนเดิมเหมือนเมฆหมอกที่มันโดนผลักไปอะ เพราะฉะนั้นเวลามันปรุงอะไรนะที่ตัดกำลังใจนะโอ้ท้อจังเลยมันก็มาประกบอย่างนี้แล้ว มันมันเขาเรียกว่ามันเกาะเกาะกับตัวธาตุรู้เรียบร้อยแต่ถ้าคุณเห็นว่าโอ้ยท้อจังเลยคุณเห็นโอ้ยอย่ามาหลอกฉันเลยนะมันก็หลุดมันแค่แค่นี้เองหลุดแล้ว แล้วยังไงฮะถ้ารู้ก็ต้องไปค้นมันนะ คุณแค่จัดการในตัวเนี้ย มันมีคู่ของมันไง นะบางคนไม่เข้าใจจะไปค้นในตัวเนี้ยที่จริงคุณไม่ต้องไปค้นหรอก เพราะว่าที่มันไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็จะหลุดเอง นะเพราะว่าวิชามันจะเกิดจากคุณเข้าใจไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มันเข้ามาเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจรเข้ามานะแต่มันหลอกเก่งมากเลยถูกไหม มันบอกยากจังเลยเงี้ยคุณก็เชื่อมาแล้วเออยากจริงๆด้วยเฮ้ยทำไมเราเนี่ยพอคุณยากจริงๆก็เลยยากจริงๆตามตามที่คุณพูดเนี่ย แต่ที่คุณบอกว่าง่ายจริงๆนะมันก็ง่ายถูกป่ะ บางคนก็บอกโอ้ยท้อจังเลยไม่เจอธาตุรู้สักทีก็คุณจัดการตัวท้อนั่นแหละตัวปัญหาไอ้ตัวที่มันปรุงนั่นแหละตัวนั้นน่ะจัดการมาเลย มันก็จะ มาอยู่ตรงเนี้ย มันมีอะไรนะที่มันปรุงอ่ะทุกคนน่าจะเจอนะที่ถามผมทั้งหลายเนี่ยต้องมีมีอะไรอีก
อยากจะถาม
อยากจะถามเห็นป่ะ พอคุณเห็นปุ๊บมันจะถามไหม
ไม่
มันก็จะรู้ใช่ไหม จังหวะที่คุณรู้ปุ๊บมันก็จะอยากจะถามก็หายใช่ไหม เพราะคุณเห็นว่าอ๋อเนี่ยมันมันไอตัวนี้มันเข้ามาแล้ว ใช่ไหมมันแค่นี้เอง อะไรที่เป็นส่วนอะไรที่เป็นส่วนเกินจากรู้ว่างๆนะตัวนั้นก็คือตัว สิ่งที่ปรากฏ คุณต้องชัดนะต้องมีความชัด สิ่งที่ปรากฏที่มันละเอียดแค่ไหนคุณต้องชัดกับมันด้วย นะ รับรองเนี่ยมันทุกคนมีหมดแหละนะที่คำถามคำถามทั้งหลายที่ถามผมก็คือตัวนี้แหละ คุณจัดการในตัวนี้เท่านั้นน่ะ ไอ้ตัวนี้จะเกิดขึ้นมาเองโดยคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องหาหรอกเพราะตัวนี้มัน standby รอเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่คุณทำกำจัดไอ้ตัวอวิชชาพวกนี้ให้หมด มันจะหมดหมดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะความโกรธเกิดขึ้นมานะก็อ่าเราก็รู้รู้ปุ๊บก็หายอย่างเงี้ย ความเครียดเกิดขึ้นมาเอาหายอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดตัวนี้คุณยังไม่หาเขาไม่ได้นะคุณมาเขาเรียกว่ารู้รู้กายก่อน มารู้สึกตัวรู้กายเนี่ยเพื่อตัดกำลังพวกอารมณ์ความคิด เพราะจังหวะรู้สึกตัวมันจะเกิดสมาธินะครับ